ติมนะพี่ เหมือนเอจิ๋วเหมือนซิกซิกก็จะเอาเหมือนกันใช่ไหม
ออะไรอ่ะ
นะได้ยินไหมเนี่ย
เอาแม่งเด็กกระทืบแม่งเลยไอ้สัตว์
กลัวไม่ได้ยินกันละ
น้ามาเลยครับนะ
มึงเชื่อกูดิไอ้เฮียแม่งก็ขาวแค่สูทแล้วไอ้เฮียตูดดำหมดอ่ะ
อืมนี่แหละค่ะจอดตรงไหนก็ได้น้าจะเข้าไปฟังไหมคะ
ฟังครับ
ปึ๊บ
ไม่แต่คุณอันนี้ผมพูดจริงๆนะคุณ
ค่ะ
คุยกับผมแค่คนเดียวก็พอแล้วคุณอะ
โอ้โห ไม่ได้สิก็คุยตุ่นคุยกับน้องคนนั้นอยู่อ่ะ
เลิกคุยซะ
<laughs> มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะนะ
บอกให้คุณเลิกคุย
<laughs> อ๋อนะไข่ตุ๋นน่ะ ชอบเก็บความรุนแรงไว้ใช้แค่บนเตียงเท่านั้นค่ะที่อื่นไข่ตุ๋นไม่ใช้นะ ดังนั้นน้าจะมาผลักไข่ตุ๋นแบบนี้ไม่ได้นะ
นี่คุณจะไม่เลิกคุยจริงๆใช่ไหม
โอ้ไข่ตุ๋นคุยกับน้องเขาอยู่จะไปทำเขาเสียใจอย่างนั้นได้ไงอ่ะ
เรื่องนี้ต้องมีคนเจ็บแต่มันต้องไม่ใช่ผม
นั่นคือใคร
ถ้าเกิดว่าคุณคบผมอะคุณเจ็บทุกวันแน่
อ่ะ
เจ็บแบบมีความสุขอะ
อ๋อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะนะ
ครับ มันโทรมาใช่ไหมล่ะ ใช่สิ เมื่อความตายมาเยือนเพื่อนไม่มี เฮ้ย
ไปค่ะนะเข้าข้างในกัน
เห็นไหมล่ะคุณก็มีคนคุยอยู่แล้วแล้วเขาก็โทรมา
อ่ะ
ใช่ไหมล่ะ
โอ้โหดูดิน้ำถึงกระแตกเลยตรงเนี้ย
เขาโทรมาเขาโทรมาใช่ไหมล่ะ
น้าเห็นไหม ใช่เขาโทรมาถามว่าทำอะไร
บอกไปเลยอยู่กับผัว
ก็บอกว่าเนี่ยเขามีเรียก <laughs> ยังนะยังไม่นับเป็นผัวหนู
เอา แล้วผมผมมีสิทธิ์อะไรบ้างอะใช่สิผมมีสิทธิ์อะไรบ้าง
ไม่ นะเราเพิ่งเจอกันที่คอกวัวเมื่อสิบนาทีนะเป็นผัวหนูแล้วเหรอ
แล้วผมมีสิทธิ์อะไรในตัวคุณบ้าง อุ้ยน้ำแตก
ใช่เนี่ยมันเนี่ยมันพุ่งอะไรอย่างเงี้ยดูดิ อาจจะเป็นน้ำตาแตก
โอ้โห
น้ำตาตกลงโจกจากโบกมันจังสิพอ
โอเคได้ถ้าเกิดว่าคุณ ถ้าเกิดว่าคุณ
พอสิขาคนจังมันมีใจ
ถ้าเกิดว่าคุณจะคุยกับเขาคุณก็คุยไปแล้วกัน
โอ้โหดูดิน้าแซดเฉยเลย
ผมชินกับเรื่องผิดหวังแล้วแล้วผมจะไม่หวังอะไรอีกต่อไป
โอ้โห ไปค่ะนะทางนู้นนะจะเดินข้ามถึงสอนอเลยเหรอ
เพื่อความยิ่งใหญ่และผู้หญิง ทุกคนต้องเรียกกูว่าสิงใหญ่
เออใครทำอะไรนะเนี่ย
และใครต้องเจ็บใจไปมากกว่า
มากกว่า
มากกว่า พ่อแม่มึง
พ่อแม่มึง อ่าน้าไม่ต้องจีบไข่ตุ๋นนะรับไข่ตุ๋นเป็นลูกไหมจริงๆหนูชอบน้าเหลือเกิน
แรกๆ ไม่
ทำไมอ่ะ
แรกๆคิมิโนโตะเอ้ยไม่ใช่
น้าน่ารักดีนะหนูชอบ
แรกๆก็คิมิโนโตะดีนะหลังๆใจผมแตกสลายห้ามุม
หลังๆน้าจะใจแตกสลายเลยนะเพิ่งเจอไข่ตุ๋นเมื่อสิบนาทีที่แล้วเนี่ย
เออเรื่องของมึง
เอ้า
แล้วถ้าสมมติว่าแก๊ง A กับแก๊ง B ปล้นกันถูกต้องไหมฮะ แล้วแก๊ง B ไม่อยากสู้ให้ ดี จี ไปสู้กับแก๊ง A แทน แล้วถ้าแก๊ง A อยู่ในพันธมิตรเหมือนกันแล้วแก๊ง A ไม่อยากสู้กับ ดี จี เหมือนกันละฮะ
อ๋อแป๊บแป๊บแป๊บน้าน้าน้าปะเนี่ย
ก็ต้องสู้ครับ
เอาตรงนี้ดีกว่าครับใครที่เข้าร่วมโครงการอ่ะห้ามปล้นเด็ดขาดครับ
ห้ามปล้นโดยเด็ดขาดถ้าเรารู้เราเขาว่าโดนครับคนที่ปล้นนะครับ
โอเคคนที่เข้าร่วมโครงการจะคือห้ามไปปล้นแก๊งอื่นเด็ดขาด ถ้าแก๊งนั้นที่อยู่ในพันธมิตรไปปล้นปุ๊บโดนเลย
ใช่ครับแต่ถ้า แต่ถ้าคุณอ่ะไปสามารถปล้นแก๊งอื่นได้คนที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการ
ไอ้บอย
น้า
ปล้นได้
มายืนนี่มายืนผมนี่ผมอยู่ข้างหลัง
มึงอยู่ตรงไหน
พี่
นี่ผมใส่หน้ากากสีขาวนี่
แล้วถ้า
ฮะ
เดินมา
แก๊งที่ไม่ได้ร่วม
โอเคโอเค
เดินมานี่เห็นผมปะ
แล้วไปปล้นเนี่ยจะโดน
ไหน
เนี่ย
ดีจี
ไหนไหน
ผมยกโทรศัพท์
เล่นไหมครับสำหรับแก๊งที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการอะ
เดินตรงมา เดี๋ยวผมจับขี่หลังไว้นะ
ไปปล้นคนที่อยู่ในโครงการ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมึงอยู่ตรงไหนอะ
อะไรนะครับขออีกรอบหนึ่ง
ดีจีจะ
นี่ผมอยู่นี่หน้าน้าเนี่ยเห็นเปล่า
ถ้าสมมติว่าแก๊งแก๊ง C ไม่ได้เข้าร่วมโครงการ
เนี่ย ผมนี่
ไปปล้นแก๊ง B ที่เข้าร่วมโครงการกับ
น้าไม่เห็นผมเหรอ
ดีจีจะโดนดี
ไม่เห็น
จี ไปตีแก๊ง
นี่ไงตรงนี้แหละผมใส่หน้ากาก
C ไหมถ้าแก๊ง B
ตีครับ
อยู่
มาฟ้อง
ใช่ครับ
ตีครับ
ไหนวะ ตัวมันหายหมด
อ่าไม่เป็นไรนะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไว้คุยกัน
แก๊งซีแน่นอนครับ
ไม่เห็นไม่เป็นไรค่อยคุยกัน
แต่คนที่ไม่เข้าร่วมผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ
ขออนุญาตถามอีกนิดนึงเรื่องกฎเก่าที่ เจ เค เคยตั้งไว้เช่นแบบว่า ปล้นประชาชนที่ไม่ใส่สูทหรือว่าปล้นแก๊งที่ไม่ใส่สูททำงานดำเนี่ยยังทำได้อยู่ไหม
ทำได้ครับ เหมือนเดิมเลย
เดี๋ยว
ใช่ครับ การทำงานดันทุกอย่างต้องใส่ชุดแก๊งครับ
ถ้าเขาไม่ได้ใส่ชุดแก๊งคนที่มีใส่ชุดแก๊งไปปล้นแก๊งนั้นห้ามมาหาเรื่องถูกต้องไหมเพราะเขาไม่ใส่ชุดแก๊งต่อให้มีบัตรแก๊งก็ตาม
ถูกครับ
เฟรม
ถ้าเขาจะยืนยันจะหาเรื่องให้ได้เหรอครับ
คุณเนียนก่อน
ไอเฟรม
ก็เดี๋ยวผมจัดการเองครับ
ไอเฟรม
คุณเนียนก่อน
ไอเฟรมได้ยินเปล่า
ไอ้นี่มันอยู่ไหน
แล้วแต่ความสมัครใจครับ
เฟรม ไอมี่ได้ยิน
จำนวนเงินเท่าไหร่นะฮะขอถามอีกที
สองแสนต่ออาทิตย์ครับเงินแดง จะเก็บทุกวันอาทิตย์ครับ
อันนี้เฉพาะแก๊งที่มีบ้านหรือว่าไม่ ไม่จำเป็นทุกแก๊งเลยที่มีสูตร
แก๊งที่ไม่มีบ้านไม่ต้องจ่ายครับคุ้มครองฟรีครับ
ส่วนแก๊งที่เป็นบ้านก็สองแสนครับไม่ว่ามันจะเป็นบ้านใหญ่บ้านเล็กสองแสนเท่ากันครับ
มีใครเสนออะไรไหมครับ ถ้าใครไม่อยากเข้าร่วมก็กลับได้เลยครับ ไม่มีอะไรแล้ว แต่กฎการทำงานดำยังเหมือนเดิมนะครับ
อ๋อพี่เกี่ยวกับกู
ลองไปคุยกันก่อนดูก็ได้ครับ
ไม่เกี่ยวกับกู
จะยังไงแล้วแต่ท่านนะ ผมไม่ได้บังคับนะ
ก็ผมถามได้ไหมครับอย่างแก๊งใหม่ที่เพิ่งเข้ามารถยังไม่มีมันจะทำงานดำแล้วถ้าเกิดมันต้องส่งมันส่งไม่ไหวอยู่แล้วครับถ้าถ้าจะเข้าร่วมโครงการนึกออกไหมครับ
ผมจะบอกว่าเรื่อง การทำนะครับ คนที่ไม่มีบ้านไม่ต้องส่งครับ ไม่มีบ้านแก๊งนะครับ บ้านแก๊งไม่ใช่บ้านเดียวครับ
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
ผมจะคุ้มครองฟรีครับ
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
จนกว่าท่านจะได้บ้าน
เฮ้ยนี่ประชุมนะเว้ยเฮ้ยคุณผู้หญิงนี่เหม่อเหรอ
พี่รถก่อน
ฮันแน่ ร้ายจริง ๆ
คุยกันก่อนได้ครับ คุยกันก่อนได้
เอฟ พี เอฟ ไม่มีกระติกกระดุกกระดิกเลยค้างเลยอะ
ผมผมไม่ได้ทัก
ถ้าใครอยากจะเข้าร่วมก็มาคุยกับชีเลยครับชิบะ
ว่าว่า
บ๊อบได้ยินหมอป่ะ
แล้วแต่ท่านนะ
พี่บ๊อบได้ยินหมอป่ะพี่บ๊อบ
ใครจะเข้าร่วมก็ทักข้อความมาได้ครับ เข้ามาทวิตเลยครับ
ใช่เหรอเขาร่วมอะไรอ่ะพระป่าเหรอครับเขาร่วมพระป่าเหรอ
ไอ้ควายจุกมาดิไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนชื่อหรอกไอ้สัตว์
ถ้าหากว่าเจอประชาชนแบบว่าทำงานดำแล้วก็ปล้นแหลกได้เลยใช่ไหมฮะ
ได้ครับ
ไม่มีกฎ
จุกใจฮะ
การคุ้มครองประชาชนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ว่าถ้าสมมติว่าเราเข้าร่วมโครงการกับ บี จี แล้วเราปล้นประชาชนได้ปะเห็นบอกว่าห้ามปล้นทุกกรณี
ปล้นประชาชนได้ครับเหมือนเดิมครับ
โอเคประชาชน
เฉพาะงานดำนะครับ
ใส่สูทอ่ะฮะเฉพาะงานดำ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมขอไปปรึกษาข้างนอกแป๊บหนึ่งนะครับพี่ไม่ได้อันนี้ครับพี่
แก๊งที่
ได้ครับ
ได้ครับ
โอเคครับ
ได้ครับได้นะครับปรึกษาครับไปปรึกษา
บอกว่าจะออกไปปรึกษา
เวทนะคะ
ครับผม
คือในตอนนี้เราขออนุญาตไม่เข้าได้ไหมคะถ้าเกิดในอนาคตเราดูแลตัวเองไม่ไหวเรามาเข้าทีหลังได้ไหมคะเพราะว่าเราก็ไม่ปล้นใครอยู่แล้วอะค่ะ
กูไม่เจอใครเลยแต่
ต้องตอนนี้เท่านั้นครับ
ต้องตอนนี้เท่านั้นเหรอคะ
หลังไม่ได้ ครับต้องวันนี้เท่านั้นครับ ตอนนี้เท่านั้น
ทีนี้ไปคุยข้างนอกไหมมันมันไม่เห็นตัวแบบไปคุยข้างนอกดีกว่าปะ
พอเราใครมาปล้นเราปกติส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยรู้ตัวเราก็จับไม่ได้อะค่ะว่าแบบใครมาปล้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปคุย
เราก็เลยมองว่าแบบเงินมันอาจจะสูง
ไปคุยไหมไปคุยเป้า
อัพบอส
อัพสลา
ปาตีดไม่เข้าครับ
ก็คือวันนี้ไม่ได้ถ้าเอ้ยหลังจากนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ยามอยู่ปะเนี่ย
อยู่รอเรียนมา
เอาบอลแคสใช่ไหมตอนจะแคส
ปาเตสไม่เข้าค่ะ
อ่า
ไม่เห็นตัวไม่เห็นตัว
น้าเขาอยู่
ศิลา
ข้างหลังพี่
เจไปอุ้มมาใช่เจไปอุ้มมาไม่รู้เหมือนกัน
ฝากกระจายฝากกระจายข่าวด้วยครับแก๊งที่ไม่ได้มา
ได้ยินได้ยิน
ฮัลโหลพี่ไม่เห็นตัว
เสาร์อาทิตย์ไม่เข้าครับ
อยู่ไหนวะ
เห็นตัวบอส
ได้ยินแต่เสียงแต่ไม่เห็นตัว
ซาเวตขออนุญาตกลับนะคะ เพราะว่าปกติ
ครับผม
เราก็ไม่ปล้นใครอยู่แล้วอะค่ะขอบคุณนะคะ
ครับครับ
กลับเถอะไม่เห็นตัวไอ้พวกเราไปคุยกันดิที่มองไม่เห็นพวกเรา
เห็นตัวปะ
ได้ยินแต่ไม่เห็น
ไม่เห็นบอสไม่เห็นบอส
ได้ยินแต่เสียง
อยู่ไหน
แหละอะไรอะไรก็ได้แต่ลักกี้ไม่เห็นด้วยนั่นแหละ
รู้ว่าลักกี้พร้อมใส่แล้วด้วยมาคนเดียวด้วยมาคนเดียวด้วยไอ้ลักกี้บอกที่นี่ใครก็ได้อะไอ้เหี้ยไทยแลนด์อะ
ผมอธิบายไหม
ใครเข้าร่วม
ก็ได้อะ
นะครับผมจะลดจากสองแสนเหลือแสนเดียวต่ออาทิตย์นะครับ
กูพร้อมจบโลอยู่แล้วลักกี้บอก
ใครที่ เข้าร่วมนะครับ
ถ้าใครที่เข้าร่วมเหลือแสนเดียวนะเขาบอกเมื่อกี้
ใช่ครับ จากสองแสนเหลือแสนเดียวครับ
ใครมาทันตั้งแต่แรกอะทูเหรอ
ใช่
เล่มเล่มอยู่เปล่าหรือว่าเล่มเล่ม
พี่อาร์มก็ได้ พี่อาร์มอธิบาย
รอรอก่อนรอก่อนรอก่อน
ที่เล่มอยู่แต่ตัวไม่เห็น
อุ้ยคุณต่อยผมไหมอ่ะ
ตม
เสียงเสียงไปไหนแล้ววะฮัลโหล
บ๊อบบ๊อบบ๊อบพี่
เอ้าเฮ้ยมึงต่อยกูเหรอ
ไปอะพี่
งั้นงั้นเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
คุยตรงนี้หน่อยไง
เขาบอกว่ารอเรียน
นะ
เขาตอม
ไม่ถ้าตมเข้าใหม่บักไง
เลมตอมอเลมตอมอเลมตอมอ
ไม่ไอ้ปื้มมันไม่ได้ยินใครแล้วมั้งเนี่ย
เออได้ยิน
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวพวกผมไปคุยกันก่อนพี่
ก็จะมีบัตรไง
อกหักว่ะเฮีย
ช่วยเขาอีกปะ
คุณ คุณได้ไหมครับ
ค่ะว่าไงคะ
อยู่ไหนครับเนี่ย
อ๋อกำลังจะไปเรเบลค่ะ
โอ้ตะกี้ผมมีเรื่องอะดิคุณ
เรื่องกับใคร
ผมมีเรื่องอะตะกี้ผมโดนไอ้ไอ้ไอ้แก๊งมังกรอะไรก็ไม่รู้สีขาวๆเปิดหน้าผมอะ
อีเหรอ
ใช่
แล้วคุณไปทำอีท่าไหนให้โดนเปิดคะ
ก็คือผมมาฟังเฉยๆไงว่าเขาคุยอะไรกันแล้วเขาก็เปิดผม
อ๋อ ที่เขาเรียกไปรวมเหรอคะ
ใช่ใช่ผมสวนไปสองหมัดเงียบหมดเลยอะ
แสดงว่าเขาน่าจะกลัวคุณนะเนี่ย
ไม่ใช่ผมสลบ
อ๋อ
คิดถึงผมไหมครับ
อ๋อแล้วแล้วแล้วคือตอนนี้อยู่ไหนคะ
ผมอยู่ตรงโกดังครับเนี่ย
อ๋อ คุณคุณฟังก่อนไหม
โหยไม่ผมอยากฟังเสียงคุณมากกว่า
โอ้โห
คิดถึงผมไหมครับ
เดี๋ยวเขาเคขายของแบบนึงค่ะเดี๋ยวโดนไปใหม่
โอเคได้ครับ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
แม่งไม่มีใครเอากูเลยสักบาทไอ้เหี้ยไอ้สัตว์รถใครวะเนี่ยแม่งฉันไม่เหลืออะไรถ้าเธอไม่ต้องการ
คุยอะไรกัน เห็นตัวผมไหม
โอ้ยเหี้ย
งั้นผมก็เรียกพี่เรียกแม่งห้าล้านมาจ่ายพี่อ่ะ
โอ้รวมบ้านปะ
พี่เห็นตัวพี่เห็นตัว พี่เห็นคนนี้อยู่
ติมนะพี่เหมือนเอจิ๋วเหมือนซิกซิกก็จะเอาเหมือนกันใช่ไหม
ออะไรอ่ะ
นะรีบไหมเนี่ย
เอาแม่งเด็กกระทืบแม่งเลยไอ้สัตว์
กลัวไม่ได้ยินกันละ
น้าไม่ได้ครับนะ
มึงเชื่อกูดิไอ้เหี้ยแม่งก็ขาวแค่สูทแล้วไอ้เหี้ยตูดดำหมดอ่ะ
เฮ้ย
คุณครับ คิดถึงชะมุดเลยงึ ซื้อของเสร็จยังครับ
กำลังกำลังขายเหล็กพันแท่งเขาเราแป๊บนึงนะ
อ๋อโอเคครับเธอ
มุ่ง มุ่งตลอดอะเราอะมุ่งตลอดเลยอะ
ไอ้ไอ้ชาย ไอ้เฮียมึงปล่อยให้พวกเมื่อก่อนกูเห็นเป็นพวกมึงไม่ใช่เหรอวะที่ยืนตรงนั้นน่ะ
โอ้ยด่าเงียบๆหน่อยเดี๋ยวผมโดนกระทืบแล้วผมใส่หัวควายไปแล้วเนี่ย รู้นะ
เฮียพวกนี้แม่งทำมันทำห่าวมันทำห่าวอ่ะ
มันไหวปะนะ
มันได้อะคนมันได้อะคนมันมีไฟอะ
โอ้น่าเศร้าอ่ะ
ก็ดูเผื่อผู้นำเขาจะเป็นผู้นำได้ไง เขาก็ไม่ได้ขัดขวางหรอกถ้า มันมีคนตามอ่ะนะ
อืม
ถ้ามันมีคนตามอ่ะนะมันก็มันก็ถือว่าถ้า ถ้าเขายอมรับได้ ยอมรับผู้นำแบบนี้ได้ก็ก็ถือว่าก็ดีก็ดีสำหรับแก๊งเขา ถือถือว่าดีสำหรับทุกแก๊งนะกันถ้าเขาไหวนะ
อืม
บอกเลยถ้า พวกผมเป็นหนึ่งในนั้นที่ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ คงไม่ต้องพูดเยอะหรอกเอาจริง
ใช้เวลาเว้ยใช้เวลา แต่ตอนนี้กูอกหักซ้ำซ้อนเนี่ย
อะไรนะไปหักอะไร
เชี่ยไปจีบเขาตอนแรกไปจีบหมอคนนึงแม่งก็บอกมีคนคุยแล้ว แล้วพอกูจะจีบอีกคนนึงไอเลมแนะนำให้ชื่อพุทธไอชื่ออะไรนะ ชื่อไข่ตุ๋น ก็มีคนคุยแล้วอีก เชี่ยชีวิตกูแม่งโคตรอนาถาเลยว่ะ
ไม่มันไม่เกี่ยวนะผมมองว่าไอ้เรื่องคนคุยอ่ะหรือว่าเขามีคนคุยแล้วอ่ะมันก็ไม่แปลกถูกแล้ว ไอ้ที่เขามีคนคุยอ่ะมันไม่แปลกก็คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ
มันก็ไม่ผิดมันก็มันก็เป็นเรื่องปกติของคน
ปกติใช่
แต่มันขึ้นอยู่ที่ว่าใครจะได้ล่อแค่นั้นแหละใช่
ไม่น่าจะเข้าไปไม่ถูกเวลา เวลาที่เขาว่างอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีแล้วแหละคนเราต้องเยอะแยะถูกปะล่ะ
เออ แต่เลมแนะนำเลยนะเว้ยเลมแม่งเหมือนแกล้งกูอะ
ใครนะ
เลมแนะนำเลยนะเว้ย ก็กูอยากกินไข่ตุ๋นน่ะ
อืมใจเย็นๆนะใจเย็น เรื่องความรักแบบเนี้ยมันก็ต้องแบบดูกันไปยาวๆไง
โอ้ยของกูก็ยาวกูมั่นใจ
เฮ้ย หมายถึงดูเวลา
แต่กูหมายถึงหำกูดิ
นี่ขนาดเข้าไปแบบนี้เขาก็กลัวดิ
เขาไม่กลัวเขาสู้
เหมือนเหมือนน้ามุ่งสืบพันธุ์น่ะไม่เอาไม่เอา
กูไม่
ไปมุ่งขนาด
กูไม่ได้คิดจะสืบพันธุ์แบบขี่จากคุมสิ
เราเราต้องการความสัมพันธ์เราไม่ได้ไปสืบพันธุ์
โอเคโอเคไอ้ไอ้ชาย กูเชื่อมึงไว้น้อง เข้าใจมึงดีไอ้กัม
ค่อยค่อยค่อย
ได้เลยแล้วมึงเป็นไงไงเลมบ้างอะ
ไง
สืบพันธุ์ยัง
โอ้โหเราเปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่า
โอเค
คุยเรื่องดีจีดีกว่า
ได้ปะ เดี๋ยวกูจะไปหาน้องพุทธเอ้ยน้องคนนั้นก่อน เลมไปแล้วเหรอไอเลมไม่เอาด้วยเหรอ
ตอนนี้ผมไม่ค่อยเห็นใครเลย เหมือนเรามองไม่เห็นคนมันเยอะเกินนะผมคิดว่า
ได้เดี๋ยวมาแป๊บนึงนะไป
ไม่แน่อาจจะแบบเราคุยกันอยู่ตรงเนี้ยอาจจะมีคนล้อมรอบเราอยู่ก็ได้
เฮีย
แล้วก็ฟังเราคุยกัน
ไอ้ชายมันหายไปแล้วอ่ะ
ตอนนี้มองไม่เห็นคนพี่คนมันเยอะเกิน
เสาร์อาทิตย์อยู่นู่นเสาร์อาทิตย์อยู่นู่น เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า
กลับแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไงช็อกว่างไม่ใช่หรอช็อกอะรถช็อกอะ
โอ้ ไม่มีคนอยู่เลย ความทุกข์ทนจางหาย
เอาเอา เออเรา เอาเฮ้ยเป็นกู
ไอเลมอยู่ไหนเนี่ยเอ้าเฮีย ไอเลมไม่รับ
เจอกันไหนสเตเดียม
แดก กินผักปะ เออได้ดิ แม่ง มันไม่เอากูเลยสักบาทเฮีย